สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมผม Sir.Mikey นะครับแล้ววันนี้มาอยู่กับเกม Marvel Super War นะครับกับฮีโร่ตัวใหม่นะครับเฮรานะครับเพิ่งเข้ามาวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับผมนะฮะสำหรับตัวเฮราเนี่ยเป็นสายพลังงานนะครับซึ่งมี skill ที่ค่อนข้างแรงมากๆนะครับเป็นสายเก็บ stack นะครับผมนะฮะโอเคเรามาดูว่า skill ของเฮราเนี่ยมีอะไรบ้าง ดูจากคุณสมบัติของเขาก่อนนะครับหรือว่า skill passive นะครับผม skill ติดตัวของเฮราเนี่ยการโจมตีทั่วไปนะครับจะเพิ่มพลังงานมรณะแก่เป้าหมายนะครับประมาณเหมือนกับว่าเมื่อเราตีลดไปเนี่ยมันจะมีเกจแดงๆนะครับด้านหลังหลอดเลือดของฮีโร่เนี่ยเหมือนกับว่าเพิ่มแทนเข้ามานะครับถ้าเกิดว่าฮีโร่เนี่ยหนีออกจากการต่อสู้นะครับมันจะระเบิดเกจตรงนี้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเกจที่ได้รับไปนะครับแต่ถ้าเรากด skill ที่สองเนี่ยมันจะระเบิดเกจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอันนี้คือ passive ของนางนะครับซึ่งทำให้เฮราเนี่ย เป็นตัวที่ประมาณว่ายิงสะสมเกจนะครับแล้วก็ระเบิดพลังงานเมื่อ ต้องการนะครับผมตามต้องการเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ skill หนึ่งนะครับมาที่ skill หนึ่งกันบ้างนะครับอัปเกรดนะครับดาบแห่งรัตติกานะครับซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยจะมี skill passive ติดตัวด้วยนะครับผม skill passive ของ skill หนึ่งเนี่ยก็คือเมื่อเราโจมตีธรรมดาครบสี่ครั้งเนี่ยนะครับเฮราเนี่ยจะยิงดาบนะครับปักศัตรูรอบๆนะครับซึ่งอันนี้จะไม่ได้ปักแค่ตัวเดียวนะจะปักรอบๆเลยต้องบอกว่าเคลียร์ creep ได้ไวมากๆนะครับมี creep เยอะเท่าไหร่นะครับถ้าอยู่ในบริเวณรอบๆตัวเฮราเนี่ยก็จะปักดาบโดนทั้งหมดเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ยังเพิ่ม attack speed นะครับแล้วก็ movement นะครับหรือว่าความเร็วในการความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับทำให้สามารถเคลื่อนที่ไปด้วยยิงไปได้ด้วยได้นะครับผม skill ที่สองครับ skill ที่ต้องบอกว่า cooldown แค่ประมาณสองวินะครับในช่วง late game นะครับใช้เป็นหลักเลยทีเดียวนะฮะเฮราเนี่ยจะดูดวิญญาณของศัตรูโดยรอบนะครับแล้วก็สร้าง damage เพิ่มพลังงานมรณะแก่เป้าหมายนะครับถ้าหากว่าเป้าหมายเนี่ยมีพลังงานมรณะอยู่ก็จะโดน damage นะครับตามหลอดที่สะสมมานะครับพร้อมกับฟื้นฟู เอช พี ของตัวเองนะครับเรียกว่าเป็น skill ที่เอาไว้รีเลือดนะครับรีเลือดหรือว่า skill ละลายแท้งเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเนมอร์ของ full เนี่ยเจอกับเฮราตรงๆเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมให้ bot ได้ทำการตีนะครับจนของพี่แก full ไปแล้วนะครับผมนะ skill ที่สามนะ skill ควบคุมนะครับ skill นี้ต้องบอกว่าเป็น skill ที่ ค่อนข้างดีนะครับเป็น skill เอาไว้แบบ คุมพื้นที่นะครับผมเฮราเนี่ยจะปล่อยลูกบอลเวทไปยังทิศทางที่กำหนดนะครับผมแล้วก็เมื่อโดนฮีโร่เนี่ยจะสร้างอาณาเขตหนามขึ้นมานะฮะถ้าหากว่าฮีโร่เนี่ยอยู่ในอาณาเขตหนามเนี่ยก็จะโดน damage over time นะครับหรือว่า damage ต่อวินาทีนะครับแต่ถ้าฮีโร่เนี่ยหนีออกจากอาณาเขตหนามนะครับก็จะโดน stun นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย จะหนีหรือจะอยู่เนี่ยก็ไม่ค่อยดีทั้งนั้นนะครับ skill ที่สี่นะครับแม่ทัพ undead นะครับเนื่องจากว่าเฮราเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างบางมากๆนะครับเป็น mage ไงเป็น mage แล้วก็มีความบางโดยส่วนตัวอยู่แล้วนะฮะเฮราเนี่ยจะเชิญ summon นะครับนักรบ undead มายังตำแหน่งที่กำหนดนะครับแล้วสร้าง damage โดยรอบนะครับแล้วก็เพิ่มพลังงานมรณะกับศัตรูที่โดนด้วยนะครับผมซึ่งการโจมตีทั่วไปของนักรบ undead เนี่ยเมื่อโจมตีสองครั้งเนี่ยจะสะสม stack ให้เฮราหนึ่ง stack นะครับก็อย่าลืมว่าสี่ stack เนี่ยเฮราจะปักดาบรอบตัวนะครับก็ช่วยให้เราเนี่ยทำ damage ได้ไวมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมและนักรบ undead เนี่ยจะอยู่ทั้งหมด สิบห้า วินาทีนะครับโดยนักรบ undead เนี่ยจะแชร์ damage จากเฮรานะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยทำให้ตัวเฮราเนี่ยอึดขึ้นอย่างมากนะครับผม ทีนี้นะครับเรามาดูว่า summon เนี่ยหรือว่าถ้า ulti ของเฮราเนี่ยสามารถแทงป้อมได้ไหมนะครับก็ในกรณีที่เราไม่มี creep นะครับแต่เราอยากดันนะฮะได้หรือเปล่านะครับเรามาดูกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ summon ลงมาก่อนเลยนะฮะ ผมว่ายิงสบายว่ะ เฮ้ยไม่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  ยิงไม่เข้านะเอาจริงแต่ summon แม่งยิงแรงว่ะ อุ้ยแตกได้จ้ะ ทำเป็นเล่นแถมยืนอยู่ได้ด้วยนะครับ เอ้ยได้ยาวๆและด้วย ulti นะครับที่ damage รับแทนเราถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะมาดูว่าเป็นยังไงครับผม นะครับโดนป้อมยิงสามร้อยสี่สิบสามนะครับห้าร้อยสิบสี่นะครับหกร้อยกว่าๆนะครับผม แปดร้อยห้าสิบแปดนะครับไม่มี summon ฮะ เอื้อ อักโอ้โหผมไปดีกว่า โอ้โหแรงจัดๆนะฮะ กด ulti นะครับเรียก สมุนออกมานะยิงสามไม่โดนนะครับจำกัดพื้นที่นะฮะกดสองระเบิดพลังนะครับกดหนึ่งนะครับยิงไล่ล่านะครับผม กดสองอีกครั้งหนึ่งนะฮะต้องบอกว่า skill สองเนี่ย cooldown ไวมากนะฮะระเบิดพลังได้บ่อยๆนะครับซึ่งเราไม่ต้องรอให้เกจเขาครึ่งหลอดก็ได้นะฮะ เราแบบว่าระเบิดพลังได้ตลอดเวลานะครับการระเบิดพลังโดนฮีโร่เนี่ยเราจะฟื้นฟู เอช พี ให้ตัวเองด้วยนะครับอ่ะมาดูกันอีกที ชัดๆนะฮะ เห็นไหมจะฟื้นห้าร้อยเลยนะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะฮะ การฟื้นเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเรามี stack พลังงานมรณะเท่าไหร่นะครับผม ซึ่งของที่ผมแนะนำให้ออกนะครับก็จะเป็น Arc Reactor นะครับชิ้นแรกนะครับเพื่อทำให้เรารี mana ได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็สองนะครับเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับต้องบอกว่าจะเอ้ยพี่ออกรองเท้าลด cooldown ทำไมมันมีเหตุผลนะครับเนื่องจากว่า skill ของ เฮราเนี่ยมันจะมี บางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับเนี่ยตรง passive skill ติดตัวนะครับเมื่อเฮราได้รับ item ที่มีเอฟเฟกต์นะครับเร่ง cooldown นะครับการเร่ง cooldown ทุก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเพิ่มโบนัส Attack Speed สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเร่ง cooldown ยิ่งเยอะเนี่ยเรายิ่งโจมตีได้เร็วได้เร็วขึ้นนะครับเมื่อเราโจมตีได้เร็วขึ้นเนี่ยการเพิ่มพลังงานมรณะเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยออกไปลด cooldown เนี่ยจะคุ้มที่สุดนะฮะแล้วอีกอย่างเนี่ยเมื่อ late game เนี่ย skill ระเบิดพลังงานมรณะเนี่ยจะ cooldown แค่สองวิวิสองวินะครับซึ่งมันเร็วมากๆนะครับกดสแปมรัวๆได้ยังได้เลยนะครับผม โอเคนะครับชิ้นที่สามนะครับเป็นหนังสือคัมภีร์แห่งความมืดนะครับเขาบอกว่าคัมภีร์นี้ทำให้เฮราเนี่ยเคลียร์ creep ได้โคตรไวโคตรบรมไวนะครับเนื่องจากว่า ทุกครั้งที่ดาบปักรอบตัวเนี่ยทุกตัวทุก creep ทุกตัวเนี่ยจะโดน skill ของคัมภีร์ศาสตร์มืดหมดทุกตัวเลยนะฮะคัมภีร์ศาสตร์มืดนะครับซึ่งจะสร้าง damage นะครับต่อวินาทีนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายใน เอช พี ปัจจุบันนะครับซึ่งก็ช่วยเยอะมากนะครับ ชิ้นที่สี่นะครับจะเป็น Tesseract นะครับ Tesseract เนี่ยจะออกเป็นชิ้นที่สามก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ Tesseract เนี่ยผมเอามาเพื่อทำให้มันยิงได้แรงขึ้นนะครับจริงๆจะไปออกดูดเลือดก็ได้นะเพราะว่าเฮร่าเนี่ยเป็นตัวที่ spam damage ค่อนข้างเยอะนะครับเอาดูดเลือดก็ไม่เสียหายนะครับแต่ว่าถ้าอยากได้แรงเนี่ยแรงจริงๆเนี่ยก็เอาเป็น Tesseract ละกันนะครับซึ่งดูดอ่าถ้าออก item ดูดเลือดเนี่ยจะได้เร่ง cooldown เพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็จะได้ตีไวมากขึ้นอีกนะครับผมส่วนชิ้นที่ห้าที่หกนะครับก็แล้วแต่จะออกนะครับเอาอะไรออกก่อนนะครับซึ่งก็มีคาวาทับทูมนะครับผมแล้วก็คาถาจิตพลังงานซึ่งเป็น item พื้นฐานของ mage นะครับคาถาคาถาจิตพลังงานเอาไว้เจาะเกราะนะฮะเจาะเกราะเวทนะครับผมส่วนคาถาวาทูมเนี่ยก็เพิ่มพลังงานของตัวละครให้มันมากขึ้นอีกเช่นเคยนะครับผมโอเคครับสำหรับใครที่ซื้อมาลองเฮร่านะครับอย่าเพิ่งเอาไปลงแรงนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะหัวร้อนเอานะครับผมมาลองฝึกดูก่อนได้ว่าเฮ้ย skill เป็นยังไงควรเล่นแนวไหนควร combo ยังไงนะครับอย่างที่บอกนะกดสามก่อนเพื่อไม่ให้เขาวิ่งไล่ตามเรานะฮะกดสี่นะครับเพื่อให้ทาง summon เนี่ยไปแทงนะครับไปเพิ่ม ไปเพิ่ม damage ไปเพิ่มพลังงาน mana ให้กับเฮร่านะครับแล้วก็กดหนึ่ง สองสลับกันไปนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับกับผมนะครับ Sir.Mikey จะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมจะมีตัวอะไรใหม่ๆจะมีเทคนิคเล่นอะไรดีๆนะครับมาแนะนำอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูกันได้เลยครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย จุ๊บๆบาย